ดีค่ะ ทุกๆคนทั้งคนหล่อและคนสวยนะคะ เมื่อนี้ยายเลิศสิมาย่างเลาะสวนค่ะ เบิ่งอันอ้ายเลาตัดหญ้าค่ะ สวนเพื่อนบ้านค่ะ สวนเพื่อนบ้าน ได้ยินเสียงบ่พี่น้องเสียงตัดหญ้าค่ะเบิ่งเด้อค่ะ <laughs> ค่ะเบิ่งค่ะ เพิ่นตัดหญ้าอยู่ข้างหลัง ค่ะชมสวนไปเรื่อยนะคะ พี่น้องค่ะ ชมสวนไปเรื่อยค่ะ ย่างเบิ่งต้นหมากรากไม้อุดมสมบูรณ์พี่น้อง ค่ะอุดมสมบูรณ์ ค่ะอ้ายเลาตัดหญ้าอยู่พู้นเพิ่น <laughs> ค่ะพอชมสวน มีของกินหลายค่ะ นี่ ผัก กระโดนเกาหลีผักกระโดนเมืองนอกเพิ่นทางว่าดอกค่ะ หลายค่ะมีต้นบักทันค่ะต้นผักขี้เหล็ก ต้นไผ่ ต้นพร้าว ค่ะเป็นสวนพร้าวเลยค่ะ ค่ะมีผักกระเดา ค่ะบักเกี้ยง ค่ะต้นบักเกี้ยง ค่ะ ต้นผักชะอมหรือว่าผักขาค่ะ ลำไยก็มีค่ะลำไยก็มีพี่น้องแล้วก็บักกอก ต้นบักกอกต้นบักไงค่ะบักกอกนี่สำหรับใส่ตำบักหุ่งนะพี่น้องค่ะ แล้วก็มี ต้นบักใบบักกูดค่ะพี่น้อง ต้นบักกูดก็เป็นหน่วยหลายแล้วค่ะมีผักกระโดนน้ำพร้อมค่ะแล้วก็ มีใบเตยหอมค่ะเตยหอมก็มีหมากละมุดก็มีค่ะบักเขียบหรือว่าน้อยหนาก็มีค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ไอ ใบม่อนค่ะใบม่อน หรือว่า ต้นเบอร์รี่ค่ะ ค่ะ นี่ หลายค่ะพี่น้องบักละมุดก็เป็นหน่วย หลายหลาย ค่ะ เอามาเบิ่งใกล้ๆเนาะพี่น้องเนาะ สะออน นี่ต้นละมุดค่ะเป็นหน่วยหลายแล้วค่ะ อันนี้การ ลูกทับทิมก็เริ่มเป็นหน่วยแล้วพี่น้องโอ้ยสะออน อ่อนซ้อนหลายค่ะพี่น้องอ่อนซ้อนค่ะ บักสีดาเพิ่นก็เริ่มเป็นหน่วยแล้วได้พี่น้องค่ะบักสีดาหรือว่าฝรั่ง ค่ะนี่ค่ะ ต้นบักสีดาเพิ่นค่ะ มาชมว่าได้ยินข่าวว่าสวนเพิ่นอุดมสมบูรณ์นะพี่น้องก็เลยพามาเบิ่งนี่ค่ะ นี่เริ่มเป็นหน่วยแล้วค่ะบ่อึดบ่อยาก กันทั้งคุณกัน ยานางแดงพี่น้อง เครือยานางแดงเพิ่นก็ปลูกไว้ ค่ะ ข้างหลังนี่ เห็นบ่ เครือยานางแดงพี่น้องค่ะนี่ อุดมสมบูรณ์อีหลีสวนเพิ่นค่ะ ก็เลยมาชม พามาชมนี่แหละค่ะพี่น้อง ชมความอุดมสมบูรณ์ค่ะ เดี๋ยวไปไสก็บ่อึดแต่แนวอยากแนวกินเนาะพี่น้อง อันนี้แหละเพิ่นจั่งเอิ้นว่ามีค่ะ แล้วก็รวย <laughs> ค่ะ รวยความสุข รวยความอยู่ความกิน เดี๋ยวไปไสสวนเพิ่นมีเบิดทุกอย่างนะคะ เลิศนภาก็สิพยายามเฮ็ดคือเพิ่นนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวไปไสก็อยากกินหยังก็สิให้มันได้กิน ก็เลยสิเอาตัวอย่างเพิ่น ก็เลยมาย่างชมค่ะ ย่างไปไกลบ่ไหวค่ะ สวนเพิ่นบักหลายไร่ค่ะ เมื่อยแล้วพี่น้อง <laughs> เมื่อยแล้ว ย่างส่ำนี้ก็ได้ค่ะ โดนๆ ย่างเทื่อนึงเนาะ ย่างไกลนี่ค่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะค่ะ สุขกายสบายใจทุกคนค่ะ สบายสบายสไตล์ยายเลิศคือเก่าล่ะพี่น้องค่ะ